กด subscribe ถึง สองพัน subscribe นะ เดี๋ยวผมจะผมจะยอมเก็บผลนี้เลยนะผลนี้ราคา ห้าเก้า billion เลยนะ ผมจะยอมเก็บเลยนะ ถ้าผู้ติดตามถึง สองพัน subscribe กดติดตามด้วย
เออ อะไรเพิ่งเข้ามาเอง โอ้ ฮะ คืออะไร what เฮ้ยเข้ามาเป็นอย่างนี้เลยวะอุกกาบาตเฮ้ย อุกกาบาตมาวะอุ้ย ยังไม่ทันอธิบายเชี่ยอะไรเลย ตอนนี้ครับคุณก็อยู่ใน map นะฮะวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนี่กัน ซึ่งตอนนี้นะฮะเอิมพูดว่าอุ้ย นะฮะอุกกาบาตก็ได้ตกลงแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้อัปเดตสวนหน่อยนะฮะสวนผมประมาณนี้เลยนะตอนนี้อุกกาบาตตกอยู่เดี๋ยวค่อยรีวิว อ้าวดิสโก้ก็มาอีกโอ้ ไอ้เหี้ย อะไรวะ โอ้ ฮะ หุย หึ อะไรอะ อะไรอีก หึ แค่หรอ หึ งงอะ ผมดูหน้ามันไม่ได้เว้ยเนี่ยดูหน้ามันไม่ได้ โฆษณานิดนึงนะฮะถ้าผู้ติดตามถึง สองพัน ผมจะยอมเก็บผลนี้เลยนะฮะผลนี้นะฮะราคาห้า billion เก้านะฮะผมจะยอมเก็บเลยนะฮะไม่บิดเลยนะฮะถ้าผู้ติดตาม สองพัน คนนะฮะผมจะยอมเก็บผลนี้เลย โอ้สายฟ้าเฮ้ย เหมือนแจนเดียวเลยสัส นะ เออแน่ ทุกคนอยู่โรงเรียนอะไรคอมเมนต์หน่อยจะไปแอบ โอ้ นี่ตกใจเบิดเฮ้ย master sprinkler ขายรีบซื้อรีบซื้อเดี๋ยวผมจะใช้ทุกคน รีบซื้อรีบซื้อเด้อ ผมหยิบไม่ทันเนี่ยอยู่ไหนวะ โอ้ รีบซื้อรีบซื้อ นี่ นี่จะซื้อแล้วนะ เดี๋ยวนะ ไหนวะ เอ้า บิดนี่หว่า จริงดิ เมื่อกี้มันขึ้นว่า master ไม่ใช่หรอ แต่ทำไม advance อะไรงง อะไรอ่ะ อีกแล้วเหรอ โอ้เฮ้ย เอาว่ะ อันนี้มาว่ะ อุ้ยนี่มาละ ผมต้องไขข้อสุดท้ายนี้ดีๆให้ได้ แป๊บนึงยังไงตอน เออ อะไรวะ เพิ่งเห็นไอ้นี่ คืออะไร ไม่เข้าใจทุกคน โอ้ไม่เข้าใจเลย ตรงนี้ก่อน ค่อยๆไป นี่ นะ เล่นแบบโอ้ ไป นะ เขาจะปล่อยทิ้งไว้นานไหมว่าเจนเดียว โอ้ อะไรอะ โอ้ อะไรอะสับไก่ทำไม อะไร โอ้ย อ้าวร้อยยี่สิบแปดที่เมื่อกี้อะไรวะ เฮ้ยอะไรอะ คอมเมนต์ดี ผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยเออ ผมได้สองอันนี้มา ปลูกของพวกไอ้ เราคิดว่า มันอลังการขึ้นเว้ย ผลมันจะใหญ่แบบหุย มีราคาเลยนะ อย่างเออเดี๋ยวผม เลิฟอยู่อะไรวะฮะ คืออะไรอะ growagarden นี่ทุกคนเพื่อนไม่ยอมกบนะ เห็นไหมไม่ยอมโตสักทีเลย ระหว่างนี้ผมจะวางแผนทุกคนดูก่อน นี่ปักตรงนี้เลย ต้นไม้พวกตรงนี้นี่แหละมันจะโตแบบบึ้มๆเลยนะเออ เดี๋ยวผมจะค่อยไล่เก็บแบบไล่เก็บแบบเยอะๆแล้วผมก็จะรีบปักเลยนะถ้าไม่รีบเดี๋ยวมันจะแบบผลเล็กมั้ง แผนรู้แล้วเดี๋ยวผมจะปลดล็อกกุญแจก่อนจากนั้นก็รีบเก็บ เก็บเสร็จไม่ต้องไปขายละปักเลย เดี๋ยวค่อยขายทีหลังเออ เชี่ยอะไรวะ โอ้ เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง เอออุ้ยติดเยอะเลยนะ ติดเยอะเลยโอ้ ติดเลยนะอุ้ยดอกไม้ก็ติดเต็มไปหมดเลย เฮ้ย นี่แหละนี่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องควรเข้านะเออ เนี่ย อุ้ยยิงรัวๆมันยิงใส่ตรงนี้ ตรงนี้ก็โดนอีก นี่ โดนโดนแครอทโดนอะไรถั่วโดนแฮมเมนรู โดนอีก อะไรอะโออาโออาโอหรอโอ้เด้งด้วยเด้งด้วยเอ้ยไอเบอร์ลิลลี่ติดว่ะหูยติดเยอะนะ อุ้ยเนาะ ขอบคุณ มากเลยนะฮะหุ่นยนต์ตัวนี้เนาะ อะไรวะ เทรด
ตัวแรกยังไม่รู้นะฮะ ซึ่งไอการโหวตเนี่ย
ชื่อกูด้วย
มันให้เราเลือกเว้ย
ตอบเหี้ยอะไรก่อนนี้วะ
ว่ามึงจะเอาฝน
ค้างเนี่ย
น้ำมันหรือว่าเอา ฝนสีขาวๆอ่ะ
ตอบอะไรดี ตอบ โดนเด้งอีก ตอบอะไรดีวะ ตอบนี่ ไม่รู้อ่ะอย่าตอบมั่วๆแล้วกัน ยังไงต่อ ดูชนะแล้วก็ ฝนเทียมเหรอ ฝนเทียมหรือฝนควันหรือว่าฝนอะไร คือยังไงวะเฮ้ยแต่แสงสีสันสวยนะเลย อุ้ยเนาะ เอิม ไม่ใช่ฝนเทียมนะดูจากเสียง เหมือนอะไรสักอย่างนี่แหละเหมือนฝนเออ อุกกาบาตก็มาโอ้ย <laughs> เยอะ คือแบบ เยอะจัด อุ้ย เอออะไรอย่างอะ เฮ้ย แอปเปิล บอกทำไมอะคืออะไรอะ โอ้มาอีกแล้วดิสโก้ อะไรอะ โอ้ <laughs> บันนี่บัตรขาย อุ้ย บันนี่บัตรขาย ไหนไหนไหนนี่บันนี่บัตรขาย ซื้อกดเลย อืม อีกแล้วตุ่ม เบนนี่บัตรขายรอบที่ร้อยล้านมั้ง <laughs> เฮ้ยได้ robot ว่ะ ลองใช้ไหม อ้าว มาพอดีเลย แจกสายฟ้า แล้วก็ robot อีกโอ้โห ไอ้เหี้ยอย่างเยอะเมนดี้บัตรขายอีกโอ้ เออ พูดไม่ออก เบอร์เตอร์สปริงเกอร์ขายเหรอ แป๊บนึง โอ้ยแหละจังวะ วับวับวับโอ้โอ้ ช่วยกูด้วย <laughs> ช่วยกูด้วย ผมว่ารอบนี้ใช้ master เยอะแล้วก็ grandmaster อันเดียวพอ โอเค ซื้อได้ไหมเนี่ย กลับไปโอ้ grandmaster ไม่ขายไม่ขาย เห็นไหมว่า ที่มีกว่าจะซื้อได้มันไม่ยากเมนดี้บัตรก็ขายรัวๆเกินมีหลายคนแล้วเว้ย นี่ เออแค่นี้เว้ย นี่โอ้โห อะไรเนี่ยกูงงหมดแล้วนี่นี่ เป็นนี่บัตรขายกี่อันวะเนี่ยมาดูก่อนดิ ฮะ อะไร เออ หมดไม่เห็นขายเลย อีกแล้วเหรอ โอ้ อันนี้ขายจริงเออหมดสักทีเฮียค้างมากอีกห้านาทีอีเวนต์ใหม่จะมาเลยนะฮะทุกคนโปรดติดตามด้วยเออ สองพัน subscribe นะถ้าถึง สองพัน subscribe ผมจะยอมเก็บ Ember Lily Rainbow นะฮะราคาโคตรแพงแพงที่สุดในสวนแล้วแล้วก็อันนี้มาอีกแล้วโอ้ ฮะ สัญญาแบบโอ้โหมาอีกแล้ว อันนี้แน่นอนแป๊บนึง นี่ รีบๆเลย ผมจะลองปีนดูนะ ไม่รู้ว่าจะโผล่ที่ไหน แต่จะปีนไปเรื่อยๆ มันจะไปถึงไหนวะ เออ ก็ไม่มีอะไรนี่ ถึงบนสุดแล้ว เฮ้ย ไม่ถึงอ่ะ นี่นะยังไงอ่ะ คืออะไรวะ งงชิบหาย งง โอ้โห แต่ละผล ไอสถานะหุ่นยนต์เมื่อกี้แม่งโคตรเท่เลยว่ะ ดูดูประกายสีเขียวดิ เงินทั้งนั้น มีมาอะไรมาอีกไหม รีบมาเลยนะครับ หึ อะไรอ่ะ ดิสโก้มา โอ้ อะไรอ่ะ นี่ เนาะ อืม อะไรอีกแล้ว โอ้ เนาะ อะไรอ่ะ พริกขาย สองหนึ่ง อ่ะ นี่นะฮะ อีเวนต์ใหม่ โอ้อะ จะอธิบายนะ คือยังไงอ่ะ เพิ่มแค่ตรงนี้นะฮะ ส่วน อุ้ย มีช่างกิโลด้วย ยิ่งตื่นเต้นไปใหญ่เลยนะครับทุกคน มีแบบนี้เนี่ย โอ้ย โอ้ ช่วยด้วย ขยันแจกเนาะ เจนเดล ฮะ เอาอาหารตาม quest หรอ หรือว่ายังไง หรือเปล่า หรือว่าตามกิโลที่มันต้องการ ใช่ไหม หรือว่าจังได ดูซิเราจะได้เชี่ยอะไรบ้าง นะ มันช้ามากเลย ไอ เอาออกดิ ไอหุ่นยนต์นี่ หุ้ย เฮ้ย
Wow.
พืชใหม่ด้วย มี โอ้โหย เฮ้ย สุดยอดว่ะ ทำยังไงวะ มีผลใหม่ ต้นกล้าใหม่ เยอะจัดทุกคน มีของตกแต่งใหม่ด้วย มี โอ้ย คือเยอะจัดนะทุกคน แม่ง เอิม ตัวนี้ยังอยู่เนาะ แล้วก็ skip แหละ มันโอ้ขี้เกียจพูดแล้วทุกคนคือแบบมันค้างอ่ะเว้ย คือมันค้างเนาะ เนี่ยเห็นไหมมันก็เด้งอีกไม่รู้ว่าเสียงมันก็ค้างไหม อีเวนต์นี้กูสังเกตนะไม่ค่อยแจกต้นกล้าไม่ค่อยแจกสปริงเกอร์เท่าไหร่ แต่ดีนะได้สองสามตัวเลยอะ จำสิ่งที่ผมพูดได้ไหมท้ายคลิปผมจะปัก Grandmaster สปริงเกอร์ดู ดูซิว่าจะเป็นอย่างต่อไปนี้ผมจะไม่พูดแล้วในสามสองหนึ่ง เช้าวันใหม่อันสดใสดูสิ เป็นยังไง สามสองหนึ่ง ไม่เห็นเลย ไหนวะ เฮียโคตรใหญ่ทุกคนไม่กล้าเก็บเลย โอ้โหดูดิ เฮ้ย เฮ้ย แต่ทำไม Blood Blossom ไม่มีเลยวะ เออ แต่แม่งโคตรใหญ่ไอ้สัสดูดิ มองไม่ออกแป๊บนึง จัดการเรื่องนี้ก่อน คือเอ่อ ยังไงดี อืม ชิบหาย ทำไงดีวะแป๊บนึง แต่ไม่แค่ผลเดียวนะโอ้ย ขายเท่าไหร่วะโกงด้วย ติดโกงนี่สวยนะ ขายได้เท่าไหร่ แค่ผลเดียวนะ สองล้านใช่ไหมอุ้ย สิบ billion ลูก สิบ billion แล้วทุกคน เท่าไหร่นะเมื่อกี้อ่ะ สอง billion เฮ้ย เอาเรื่อง ไม่ใช่สองล้านสอง billion เว้ยรวยแล้วรวยแล้วรวยแล้วมึงคิดดูดิ ไอ้เหี้ย sugar apple มันก็ใหญ่แล้วนะ โอ้ย Grandmaster มีประโยชน์เพราะตรงนี้เนี่ยแหละเออเดี๋ยวกูจะซื้อเยอะๆเลยเดี๋ยวกูจะทำมันนี่บัตรให้ใหญ่กว่านี้มั้ง ถ้าใหญ่กว่านี้มันจะยังไงวะแต่กูงงว่ะ Blood Blossom ทำไมน้อยจัง อันนี้เพิ่งตื่นเลยนะเสียงก็เลยแบบ ไม่พร้อมเหมือนอันนี้มันใหญ่ที่สุดในสวนเลยว่ะ รอก่อน เจ็ดสิบกิโลโอ้ย รีวิวหน้าสวนก่อนเดี๋ยวเผลอเก็บ นี่ ไอ้เหี้ยขยายมากเลยนะเก็บไว้ก่อน อันนี้อะไร เก็บไว้ทำอาหารเออ เออมีประโยชน์ด้วยทำอาหาร ดูละผลไหนไม่ติดสถานะผมจะเอาไปทำอาหาร ส่วนผลไหนติด สถานะใช่ไหมไปขายว่ามันจะได้เงินเยอะอันนี้ก็ใหญ่นะดูดิ ดูสิ ลุ้นละ million ไหม ยี่สิบเจ็ดล้านเหรอ มีเยอะอยู่นะ อันนี้จะขายได้เท่าไหร่วะ สีสวยมาก เออ ขายได้เท่าไหร่ ร้อยสิบล้านโอ้ย เอ้า อะไรวะ แป๊บนึงเข้าใหม่ก่อน มา มาต่อดิ เหลือตรงไหนอีกวะ นี่ อืม ส่วน Blue Blossom โอ้ แน่ มีตรงนี้แล้ว ตอนนั้นยังไม่มี ดูหัวหอมอีก ดูสิหัวหอมขายได้เท่าไหร่ เหมือนไม่ได้ใช้ทำอาหารนะ สองพัน เท่าไหร่ หกสิบสี่ล้าน โห ใหญ่แต่ เฮ้ย เหมือนมีเมนูใหม่ด้วยอะทุกคน เมนูนี้ผมไม่คุ้นเคยเลย ต้องไป search ตอนนี้เหมือนจะเสร็จจะเสร็จแล้ว อืม ดูสิขายได้เท่าไหร่ อืม ตอนนี้ก็จัดเสร็จแล้วนะ อยากจะพาไปดู น่าจะแค่นี้แล้วแหละ นี่ผลสรุปคือ เอิมอีดอกนี่ ดอกแดงๆอ่ะ ใหญ่สุดในสวนนะ ดูดิ คือใหญ่แบบโห ไม่เชื่อก็ดูตอมันดิ ปาโต๊ะดูตอมัน โห ส่วน Blue Blossom ก็ใหญ่อยู่นะ น่าจะสักไม่ถึงยี่สิบอ่ะ โห อันนี้คือติดโกที่ใหญ่สุด ส่วน Amber Strawberry ฝังดินอยู่ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง แต่มันต้องแบบใหญ่แน่ๆ คือมันฝังดินเว้ย นี่แหละข้อเสียของ Amber Strawberry ส่วนอันอื่นก็เหมือนเดิมนะฮะ ได้จัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ดูโล่งขึ้นเยอะเลยนะ น่าจะไม่มีอะไรบ้างแล้วนะ ก็ มีแค่นี้นี่แหละ bye bye ครับ อีเวนต์ใหม่โว้ย ทีเล่นอีเวนต์ใหม่ ซึ่งผมไม่รู้ฮะ คือผมยังไม่รู้เลยเว้ย ผมเปิด YouTube ผมยังไม่เห็นเลย เออ ผมยังไม่เห็นเลย ผมลืมดูเว้ย นะ ถ้าอยากรู้วิธี search ดู YouTube ได้นะฮะ เดี๋ยวมันก็มีเองแหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็สอนระบบ ต่อไปนี้เป็นคลิปเสียงเกรียนๆที่ผมเจอมา
ก็ว่าเป็นตาเป็นแดงเอาเดียวเอาเดียว เอากับเยี่ยมมาเห็นคนดูป่าเป็นราแม่ ป้องจิกจิกป้องจิกจิกจิกโอเคจะมาได้เท่ากัน ป้าป้าเขาบอกไม่คือภาพนะส่งมาหาป้าแสงป้าส่งหาลุงส่งมาหาพ่อส่งมาหาแม่หาหลานหาอุ้ยมาหาตาหายายหาอะไรลุงอุ้ยตายายนะส่งมาทำไมทำเกิดทำไมอาคงอาชีเนี่ยแต่ไม่อยากให้ได้ใช้ไม่ไม่สุภาพแบบนี้อันนี้ไม่เยอะนะผมไม่ถึงนาทีนะใจไหมนะป้า ที่หลังแบบต้องส่งเลยเจ๊ก็มันซึ่งเด็กเออมึงอย่างพวกเพื่อนแล้วก็เออ งานไป พอยิ่งเออถามนะที่ตู้ห้าสองห้าหกจุดห้าห้าเออเออเออชิ้นรถต้องสับดีละโอ้ยมันขึ้นไปนะ ยังไงเดี๋ยวนี้เออนี่เดี๋ยวนี้ยกตรงอย่างพวกเลยเลยช่วงหน้าหนูสายตายออกตรงหนังตัวยังไม่สะตรงอย่างไรตรงนั้นยังนี้เดี๋ยวสิ่งนี้ไม่ยอมมามันตรงนี้เดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวนี้ตรงนี้ตรงนั้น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 
ไอ้
บอกว่าไปส่งไปตรงไหนไปแล้ว
เออ
ตัวพ่อเนี่ยไอ้สารส่งไม่อยู่ที่เรียนจะ
เออ
หยุด
เออ
ส่งสามีถามพ่อมาสองเก้าสี่เก้าห้าสองห้าสี่ห้าหกห้าเก้าหกสองหกสี่หกหกถามพ่อเนี่ยถามมันที่อะไรอาการไม่ทำไม่สารเออโอ้ทำอะไรสักอย่างไม่เอออะไรโอ้ยาอ่อน
เนี่ย เออ เออ ไม่ไปหาอยู่ ไม่ออก มันเป็นคนหาแล้ว เออ ตอน
มีสาระเพื่อการศึกษา สาระบ้านมาป้าเป็นแบบนี้เนี่ย
เออ เออ
พ่อนะ
เออ
จากไม่เยอะสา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 เตะบอกพ่อไม่ละคือฉันยังไม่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 เออยังไม่ไม่อยากอยากนั้นขึ้นที่มันตรงนี้ไหนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ เออเหี้ยเออ เออแต่ที่แบบ ไม่โอ้เหี้ย ไม่ ว่า โอ้เออ
เออสมมติเออเอง
โอ้ เออ
เองคอเองเนี่ย
เออ
สู้นะสู้นะมาพ่อมาวิชาจะเอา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 ไป
ไม่ว่าหรอกเงินโอ้
ได้นะถ้าไม่ใช่นะเรา
หาย
ตักที่จับปากโตกินสลา
โอ้
เข้าลำ
นะฮะเออ
เจ๊นี่ เป็นจริงไอ้ดังละ
พี่ชายนายกับ
โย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 จะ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  เดี๋ยวอะไรโอคีนังใส่ใครอยู่อยู่ ไม่ของใครอยู่มันคนคำไม่ลือคนเดียอินเดียโยโย
ชายนายเจ็บแคบฉันไม่รู้แคบหมูแน่นอนแคบหมูแคบหมี
เอาละครับวันนี้อยู่กับสพคน ก็แล้วนะครับก็อยากจะพูดว่านะครับส่งมาทางนี้นะผมก็มันไม่สาระใช่ไหมครับหรือก็ว่ามันเป็นสาระอันนี้อันนี้ก็บ้าเองเดียวสาระก็ไม่รู้นะต้องเอาพยายามทั้งนั้นครับผมฟังผมนะฟังผมไว้ฟังผมไว้เป็นนักเรียนนักเรียนนักเรียนมาเรียนกันเดี๋ยวดูตัวมากันกันมันแดงแดงแดงเอาแดงน้ำแดง ตึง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 แดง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 ตึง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 
ว้าวพี่ชาย ทำตาแข็ง
ตอนนี้คุณได้เสียเวลาเพียงน้อยแล้วสี่วินาที
ได้ไหมไหลแค่ไหนมาได้ไหมพอปีหน้าได้ไหม
โคบะเล เลยโคตรเอาแม่โคตรดูโคตรปลาโคตรนะโคตรอ่า เอามานะครับเราเลยลุงสนุกสามที่ลุงสนุก
ขอบคุณพี่